สวัสดียามเช้าครับผม ได้เวลายามเบ็ดกันแล้วเนาะ นะครับสำหรับคลิปนี้ครับผม พายามเบ็ดยามมื้อเช้า ใส่ไว้มื้อวานนี่เนาะ ไปเบิ่งหลังแรกกันเลยหลังแรกนี่สิเป็นเหยื่อลอยเด้ เหยื่อลอยปลาเข็งที่ใส่ไว้มื้อวานนี่นะ
เอาหมดเลย
ติดไหม
หมดเลยไม่
ร่อนเหรอ เออร่อนวะ
โอ้
เออหลังแรกร่อน
หล่อนหรือว่า คนมาเอาเนี่ย
ไม่คนเมามันก็ ไม่หลุดเองก็ปลาสวบอะพี่ หลังแรกหลุดครับ เหยื่อหลุด
หลังนี้หลังหนึ่ง
มีอะไรไหม
เอา
ร่อนครับผม เอา พี่ เอา ไม่มีอะไร สิได้จักตัวบ่พี่ย่าเฮามื้อนี้ <laughs>
นี่นะครับ
ร่อน มันหลอนนะ มันน่าจะหลอนแต่กลางเว้นพุ่นละ
เพราะว่าไส้เดือนตัวเล็ก
เออขี้เดียนมันตัวน้อย มาครับถือให้ โอเคร่อนครับ นี่ ดูดิดูดิ อยู่ไหม หรือมันดึงไปเฉยๆ เฮ้ยปลานั่น เห็นไหมขาวๆนั่น เห็นไหมปลาป่าวะ ดึงหญ้าขึ้นมา เมื่อกี้ผมเห็นแล้ว นี่เน่าครับ ปลาเค็งเน่า นี่ น่าจะติดตั้งแต่
ตั้งแต่เรากลับแล้วเนาะ
เย็น ไอ้สองตัวนั้นไม่ให้โดดออกจากถังแล้วล่ะ
เนาะ ใส่เหยื่อกบ
หนึ่ง ตัวนี้ก็ไม่น่ามีอะไร
มิดเลย
มิดเลย
อ๋อ
มาพี่ยาเบ็ดนะเอามา ต้องเหยื่อฮวกแล้วพี่ยา
เนาะ
ใช่
เอาลอยอย่างเดียว
ลอยอย่างเดียวเลย
เดี๋ยวเราจะลองไปดูบ้านที ไม่ใช่เห็นเจ้าของมันเรื่องนี้ นี่ครับ
โอ้ย โอ้ โอ้ ตาย กูตาย โอ้ ผิด
เร็วครับพี่น้อง
ผิดแผนเลยพี่ยา
เดี๋ยวเอามา เอาไว้เนี่ยเนาะ
นี่ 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 เบ็ดไว้นี่
เดี๋ยวเอามา
ผลงานวันนี้ครับ ปลาเข็งเน่าตัวหนึ่ง พอดีเอาไปใส่เหยื่อแงบพี่น้อง บ่หมานครับมื้อนี้ เดี๋ยวมื้อแลงไปใส่แงบกันครับ